สวัสดีท่านผู้ชมกันทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมพระพิฆเนศนะ ด้วยความไม่เสียเวลานะเราไปเริ่มกันเลยนะครับโดยที่เรามีทุนอยู่500 บาทนะ มาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ bet 10เลยวันนี้ มาเดี๋ยวเราเปิดไปที่ สัก30หมุนไปเลยนะครับผมมายังไงดีเปิดเทอร์โบไปด้วยรออะไรล่ะเปิดเทอร์โบไปเลยทีเดียว เอาละครับผมได้ J เข้าแล้วผมได้3 บาทแล้วตอนนี้โอ้โห เฮ้ย เราเปิดที่ bet 10นะแจกอะไรเอา scatter มาแล้วเว้ยมามามาดิมา ยังไงต่อครับผม มาที่7ละ ยังไง A เข้ามาครับผม36 บาทแต่10เข้าต่อที่6 บาท ไม่มีแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงเข้าเลยเหรอ ยังไงดีคราวนี้ มามาแจกหน่อยแจกหน่อย พี่ช้างเชิญเราไม่ออกมาเลยตอนนี้อ่ะ สงสัยอยู่ในป่ายังไม่ออกมาครับผมตอนนี้ ยังไงดีครับผม เฮ้ยจะหมดแล้วนะคูณ3เองเหรอจะหมดแล้วนะ93 บาทมา ไปกันต่อไปกันต่อ หมายสุดท้ายครับผม โอ้ยมาจบกันที่174 บาท มาน้อยแต่มานะ อ่ะไปกันต่อเลย ใช้28หมุนนะ มามาเฮ้ยองค์หญิงเริ่มมาแล้วองค์หญิงเริ่มมาแล้วครับผมจังหวะนี้ เอายังไงวายดึงอะไรได้ไหมได้ครับผมดึงดอกไม้ไปแล้วโอ้โหเจ้าชงเจ้าชายมาแล้ววายดึงยับเลยครับผมจังหวะนี้วายดึงยับเลยนะ มาดิทุน500 บาท ทุน500 บาทนะ ได้ก้อนโตมา302 บาท เจ้าหญิงเจ้าหญิงเข้ามาแล้วจะพูดไปว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงไปไหนหมดมาแล้วครับผมเจ้าหญิงออกจากวังมาแล้วล่าสุดมา ทุน500 บาทตอนนี้ขึ้นมา1,000 กว่าบาทแล้วเจ้าหญิงมาแล้ว มาแล้ววายดึงอีกวายดึงเจครับผมล่าสุด มาดิก้อนโตได้804 บาทนะโอ้โหมาดีตกใจจะรีบกดเลยมามามา จ้าเจ้าชายมาอีกวายดึงเจ๊ เป็นว่าเจ้าหญิงมาอีก1,300นะครับผม1,300แจกน้อยแจกมากแจกอย่างนี้ยิ้มเลยครับผมมาดิ super mega ไป1,707 บาทนะมาไปกันต่อ มามามา โอ้ free spin เข้าอีกแล้ว8หมุนไปดิรออะไรล่ะมาดิ จะแตกยังไงอ่ะมิ แจกไม่แจกนะล่าสุด มาดิ14หมุนนะหมุนกันเพลินๆเลยครับผมล่าสุดเนี่ยมายังไงดียังไงดี เฮ้ย แจกมาขนาดนี้นะ อย่าบอกว่าแจกแต่หมุนนะไม่มีแจกตังค์ไม่เอานะ มาดิมาดิยังไงโอ้คู12กันนะเจ้าหญิงเข้าไปแล้วครับผมล่าสุด ได้เงินรวมเท่าไหร่ super ไป673 บาท มากันต่อ เหลืออีก11หมุนนะ เหลืออีก11หมุนนะ เฮ้ย จะเงียบกริบเลยเหรอ มันจะเงียบขนาดนี้เลยเหรอ เงียบขนาดนี้ใจไม่ดีนะเว้ยมายังไงดียังไงดี แหมเจ้าหญิงออกมาแป๊บเดียวอ่ะไม่มาแล้วอ่ะโอ้ JQ เข้าเต็มๆมาล่าสุดมายังไงดีคูณ2ละ คูณเข้าไปเรียบร้อย228 บาท มา คูณ3อ่ะ ตอนนี้ได้รางวัลรวมเป็น336 บาท ก็ใช้ได้อยู่นะก็ใช้ได้อยู่นะ bet 10นะมาดิ ยังไงต่อยังไงต่อ เหลือ3ไม้เองเหลือ3ไม้เอง เจเข้าไป วันนี้คุ้มแล้วมั้งเนี่ย5 bet ทุน500 บาทได้ไป4,000 กว่าบาทถือว่าคุ้มแล้ววันนี้ถือว่าคุ้มแล้ว มายังไงต่อยังไงต่อ เหลืออีก2ไม้ เหลืออีก1ไม้เจมันเข้าเต็มๆมาล่าสุดมาดิ10ต่อดิโอ้โหเอาคูณ2อีกอ่ะคูณเข้าไป คูณ24 744 บาท พอจบละจบเลย ได้ขนาดนี้ จบแล้วจบเลยพอละ รู้เรื่องกันรู้เรื่องกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะ See you tomorrow.